ไปไปไปน้อง เข้าห้องเรียนเร็วเดี๋ยวสาย อ่ะ หนังสือ แล้วก็พวกขนมต่างๆ เนี่ย พี่เอามาให้น้องนะ ไปไปไปรีบเข้าห้องเร็วเดี๋ยวช้า ค่ะ บ๊ายบาย จ้า สวัสดีค่ะ พี่อยากไปด้วยอ่ะ พี่เข้าไปด้วยดีกว่า สวัสดีค่ะ คุณพี่ อ๋อสวัสดีค่ะน้องนิชามาเนอร์เซอรี่เหรอ จะมาให้พี่รับเลี้ยงเหรอคะ เปล่าค่ะให้น้องสิคะ หนูโตแล้วหนูไม่ต้องมาเนอร์เซอรี่หรอกค่ะ อ๋อ เอ๊ะ ใครโทรมา นี่นิชา รีบกลับบ้านเร็ว แม่รีบทำอาหารอร่อยอร่อยมาให้แล้ว อ๋อ งั้นทีก้าพี่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย พี่ขาสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย อ้าวเพิ่งสวัสดีบ๊ายบายแล้วเหรอ พี่จะไปไหนล่ะคะ นั่นน่ะสิคะ อ๋อ แม่พี่เรียกน่ะ พี่ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวพี่ไปแล้ว ทีก้าทีก้านั่นพี่เธอเหรอ ใช่ทำไมล่ะ ครูขามีดินสอไหมคะ ดินสอเหรอจ๊ะ เออ น้อง พี่ไม่ใช่ครูอ่ะ พี่เป็นแบบพี่ที่เนอร์เซอรี่น่ะ น้องไม่ต้องเรียกพี่ว่าครูก็ได้นะ อ๋อ ค่ะ <laughs> นี่ น้องเอาดินสอไปกับยางลบจ้ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ วาดรูปดีกว่า ฮ่า พี่ขาวางกระเป๋าไว้ตรงไหนดีคะ มานี่จ้ะทีก้า กระเป๋าไว้ตรงนี้ หนูพกอะไรมาเอ่ย หนูพกหนังสือมาด้วยค่ะ ขนมด้วย ว้าวขนมอะไรอ่ะ พี่อยากกินอ่ะ น้องเอามาแบ่งพี่ด้วยได้ไหม แบ่งเพื่อนๆด้วย ได้อยู่แล้วสิคะทำไมจะแบ่งไม่ได้ มีขนมเผ็ดแซ่บๆ ว้าว หนูให้ครูค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะนักเรียน น้องเก่งมากเลย หนูกลัวครูจะหิวน้ำ <laughs> ขอบคุณค่ะ เผ็ดมากเลย <sighs> ฮ่า ทีก้าน่ารักจังเลย นักเรียนนักเรียนมากินข้าวกันได้แล้วค่ะกลางวันแล้ว เวลากลางวัน กินกันเสร็จแล้วเนาะไปเล่นกันสักพักนะครูเอ้ยพี่ให้เวลาเล่นสักประมาณ2 นาทีนะ ต้องรีบนอนแล้วล่ะ ตกลงจะเป็นพี่หรือครูกันแน่คะ อ๋อ จะเรียกอะไรก็ได้น่ะ แต่เรียกว่าพี่ก็น่าจะดีนะ เพราะว่าพี่อยากเป็นพี่ พี่ไม่อยากเป็นครู พี่อยากเป็นพี่ที่อยู่ในเนอร์เซอรี่ค่ะ งงแล้ว ถ้างงก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ นี่น้องๆ จะไปนอนกันยังเนี่ย เลย2 นาทีแล้ว นี่ดอร่า อะไรคะคุณครู เฮ้ พี่ น้องพูดผิดอีกแล้วนะ ทำอะไรอยู่เนี่ย จดค่ะ จดอะไรเขียนลงหนังสือไปแล้วหรอ อ๋อ แบบวาดรูปอะค่ะ อ๋อจ้ะ ไปนอนได้แล้วนะ ค่ะ เดี๋ยวไปนอนเลย ล้างมือก่อนดีกว่า เด็กๆเข้านอนกันเร็ว มามามา ทีก้ามาตามพี่เลยนะ ค่ะ เอ๊ะ สมุดนั้นนะ มันแสนสวยจริงๆ พี่ ทำไมพี่นิชาไม่ซื้อสมุดแบบนั้นมั่ง มันสวยที่สุดเลยที่ก้าอยากได้อะเนี่ย คงไม่มีใครเป็นเจ้าของอะสินะ ทีกาเก็บใส่กระเป๋าไปเลยละกัน เสร็จทีก้าแล้วทีนี้ทีก้าอยากได้มานานแล้ว ที่สำคัญยังเป็นลายเรนโบว์อีกด้วย ทีก้ามีความสุขที่สุดเลยล่ะ ไปนอนกันเถอะ เด็กๆนอนกันแล้วเนาะ ฮ่า นอนนอนนอนจ้ะ ทีก้ามีความสุขที่สุดเลย ทีก้านอนจ้า ค่ะ โทรหาพี่เขาก่อนดีกว่า เอ๊ะมีคนโทรมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่าหนูยืนอยู่หน้าเนอร์เซอรี่ค่ะ จะพาน้องทีก้ากลับบ้านแล้ว พอดีคุณพ่อคุณแม่หนูเนี่ยมีธุระค่ะ ต้องรีบกลับบ้านด่วนจีเลย อ๋อ โอเคค่ะ ทีก้า ทีก้าน้อง ทีก้าจ๋า ค่ะ ป่ะ พี่หนูมารับแล้ว กลับบ้านกัน ค่ะ เอากระเป๋าไปด้วย โอเคค่ะ ไหนทีก้า มีของหายจากที่เนอร์เซอรี่ไหมพี่ตรวจกระเป๋าก่อนนะ เอาแล้วไงล่ะ สวยแล้ว ทำยังไงดีล่ะ พี่นิชาจะรู้หรือเปล่านะ ว่าทีก้านะ มีสมุดของใครไม่รู้อยู่ในกระเป๋า ทีก้า นี่สมุดใครกันน่ะ นี่ ทีก้า ไปขโมยของเพื่อนมาเหรอเนี่ย ปะ น้ หนูแค่หยิบมาจากตรงโต๊ะหนูไม่ได้เอาของเพื่อนสักหน่อย แล้วหนูไปเอามาได้ยังไง อาจจะมีเจ้าของก็ได้ แต่นี่ไม่ใช่ของของตัวเองหนูจะไปขโมยมาทำไม ทีก้าไม่ได้ขโมยทีก้าแค่หยิบมันออกมา เกิดอะไรขึ้นคะ พี่ขาพี่ได้เห็นน้องหนูหยิบสมุดนี้ไหมคะ ฮะนี่สมุดของน้องโดรานี่นา เห็นไหมนี่มันสมุดของเพื่อนหนูไม่ใช่ของหนู แต่ทีก้านึกว่ามันไม่ใช่ของใครเลย ไม่ใช่ของใครเลยแล้วหนูจะหยิบมาได้ยังไงแล้วหนูยังไม่ขอยืมเพื่อนเลยสักนิดนะ อ๋อ นี่ทีก้าค่ะน้องไปขอโทษเพื่อนอย่างนี้เลย โอ้ยนี่อย่าไปต่างพี่เขาเลย โดล่าคะ ทีก้าเราขอโทษนะเฮ้โดล่าเราขอโทษนะคือวันนี้เราไม่รู้ว่านี่คือสมุดของเธอนะเราก็เก็บใส่กระเป๋าไปเลย เฮ้ยจริงเหรอ เธอขโมยสมุดฉันไปเหรอ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะขโมยนะ ทีก้านะทีก้า มาขโมยของเพื่อนคนอื่นถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะถ้าใครอยากให้นิชาทำคลิปเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ทีก้านะขโมยของอีกแล้วเดี๋ยวไปฟ้องแม่ให้แม่ตีก้นเลย